จะมีอะไรที่ดีไปกว่าการดีดตัวเองออกมาจากที่ที่มีแต่ความวุ่นวาย แล้วมานั่งพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติ ที่มองเห็นทุ่งนาสีเขียวแบบนี้ แล้วปล่อยใจทำกิจกรรมสุดน่ารักกับที่นี่ ดอกไม้ประตูแจกันวิลเลจ สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเทปครับ
เชียนครับ
Sihyun ครับ โอเค วันนี้เรามาคู่กันอีกแล้วนะ วันนี้จะพามาอีกที่หนึ่งครับ อันนี้แอบตกใจนะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยในจังหวัดใกล้ๆนครนนทบุรี ตอนนี้เราอยู่ที่นนทบุรีนะครับ มีคาเฟ่ที่โคตรจะสวยเลย ผมเพิ่งรู้ว่าที่นี่เขาเปิดมาเป็นปีแล้ว แต่ไม่เคยมาเลยมาถึงแล้ว
ไปกัน
นะครับ ซึ่งที่นี่นะครับชื่อว่าคาเฟ่ดอกไม้ประตูแจกันวิลเลจนะครับ เดี๋ยวผม pan ให้ดูรอบๆรอบๆสวยมากสวยมากทุกคน
สวยสวยมาก สวยมากสวยมาก It's like ba da ba da ba ba da ba da ba ba da ba da ba
เห็นไหมบรรยากาศดีมากนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับเขาก็จะแบ่งเป็น
อ่า
2 โซนนะครับ มีโซนที่เป็นโซนคาเฟ่คาเฟ่อยู่ฝั่งนี้ฝั่งผมนี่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 โซนคาเฟ่ซึ่งเราสามารถเนี่ยเดินเข้าไปสั่งพวกเครื่องดื่ม เสร็จปุ๊บเราก็มานั่งตรงนี้ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปสั่งออเดอร์กันก่อนไป Would you like some drink? Order
อ่ากาแฟเย็น
first โอเค
ไม่หวาน
ไอ Sihyun บอกว่า อเมริกาโน่
อ่าใช่ครับไม่หวาน
ไม่หวาน อันนี้เขาชอบกินอเมริกาโน่นะเวลาไปไหนผม
หนึ่งเลยไม่หวาน
100ไม่หวานนะครับ ไม่หวาน 100%นะครับผมมาสวัสดีครับว้าโอเค
ใช่ สวัสดีครับ
สั่งเลยออเดอร์เลยอเมริกาโน่
เอ่อ กาแฟเย็นไม่หวาน ครับน้อยน้อยน้อยครับใช่ไหม
ไม่หวานครับ
ไม่หวานไม่หวานครับ
กาแฟเย็นก็คืออเมริกาโน่ครับ
อ่าใช่
อเมริกาโน่ไม่หวานหนึ่งแก้วครับ โอเค งั้นผมเอาลิ้นจี่โซดาครับ แก้วหนึ่ง
Rich
ลิ้นจี่โซดา ลิ้นจี่
you rich
yes โอเค เราสั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปนั่งหาที่นั่งกัน เป็นคาเฟ่ที่มีความแบบ จรรโลงจิตใจผมมาก ๆ เลยอะมาแล้วรู้สึกผ่อนคลาย มาแล้วรู้สึกแบบ relax กับธรรมชาตินะครับ natural <laughs> อะไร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 
อะไร
อะไรก็เลยมาเปิดไง อันนี้นะครับ เป็นกิจกรรมที่เวิร์กช็อปของที่นี่เขามีให้บริการให้กับนักท่องเที่ยวที่มานะครับ ก็จะมีหลาย ๆ อย่างนะครับ อย่างที่เห็บเทปเอามาตั้งตอนนี้กับ Sihyun เอามาตั้งนะของเทปเนี่ยเป็น paint สีบนกระจกนะครับ ของ Sihyun เนี่ยจะเป็น paint บนเซรามิก ซึ่งที่นี่นะเขาก็จะแบ่งเป็น 2 อย่างก็คือเป็นการ paint สีเซรามิกกับ paint สีอะคริลิกนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีการ paint คุกกี้ แล้วก็ ระบายสีบนเค้กอีกนะครับผมคือมาที่เนี่ยผมว่ามันน่าจะ feel แบบว่ามากับครอบครัวแล้วแบบแบ่งเป็นโซนๆไปเนาะใครที่แบบว่ามากับแฟนหรือว่ามากับเพื่อนเนี่ยแบบผมอย่างเงี้ยก็ได้นะครับก็ feel แบบใครชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นไปแต่ถ้ามากับพ่อแม่ก็ลืมบอกไปว่าข้างบนนะครับเขามีดนตรีสดช่วงหลังจาก5 โมงด้วยนะถ้าใครมาช่วงเย็นๆเนี่ยช่วงที่แบบพระอาทิตย์ตกดินอ่ะจะได้แสงที่สวยมากแล้วก็จะได้แบบดูดนตรีสดด้วยนะครับอันเนี้ยเฟี้ยวเลยโอเคครับเดี๋ยวมาระบายสีกันดีกว่า
อืม นี่
มาพา let's go paint มาชิวๆนะบรรยากาศง่ายๆสบายๆแต่เริ่มได้กินอาหารแล้วจริงๆผมอยากรู้เหมือนกันนะว่าเจ้าของเขามีไอเดียในการทำร้านยังไงบ้างนะเดี๋ยวผมขอคุยต้องหาเจ้าของก่อนเจ้าของพอดีอันนี้พาพอดีสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดี
สวัสดีครับพี่
ครับ
ครับ
อาร์ตใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่อาร์ตเป็นเจ้าของร้านพี่อาร์ต
ใช่
ทั้งหมดทั้งมวลนี่เลยคอนเซปต์มันคืออะไรทำไมถึงมาเปิดร้านแบบนี้ได้พี่
อ๋อตอนแรกเป็นดอกไม้ประตูแจกันคาเฟ่อยู่พระราม2แต่ว่าพอมาตรงเนี้ยเราอยากให้มันเป็น community เราเลยเป็นดอกไม้ประตูแจกันวิลเลจ เป็นแบบเหมือนหมู่บ้านแล้วก็มีร้านต่างๆเนี่ยเป็นเหมือนบ้านเล็กๆมารวมตัวกันเป็นหมู่บ้านดอกไม้ประตูแจกัน
อ่า
แล้วก็เป็นชุมชน อยากให้เป็นชุมชนงานศิลปะวาดรูประบายสีมีขนมมีแบบทุกอย่างพร้อมเลยให้มาแบบเป็นจุดแบบพักผ่อนกัน
อ๋อ อ๋อก็แปลว่าจริงๆแล้วในส่วนของแต่ละส่วนก็จะมีคนของจากด้านนอกถูกไหมพี่
ใช่
ที่เข้ามาร่วมเป็นอีเวนต์ในที่ของเราถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อง่ายๆแค่นั้นเลยเสร็จแล้วครับเดี๋ยวโชว์นะหนึ่งสอง
หนึ่ง สองสาม
สาม แท้แดง
แต่ละละ
สวยไหมสวยไหมทุกคนสวยไหมถือว่าดูได้นะ
เฮ้
แต่ไม่ดูจะดีกว่า
peace
The Bangkok Point Series
so ใช
อ๋อ Sun
่ เออ
Peace
เออ my name
อ๋อ your name
yeah
The Bangkok Boy Series นะครับผม
yeah Bangkok Poi series yeah
Bangkok Point Bangkok Point ไม่
yeah Bangkok Poi
เพราะว่ามันต้องเขียนว่าเป็นตัว P ไงเพราะว่ามันจะได้ลิงก์กับชื่อผม มันเป็น Bangkok Boy ไม่ได้ ชื่อเทปไง
อ๋อข้างบนมา
ใช่แล้วก็ลิงก์เป็นชื่อเขาด้วย คือมันต้องใช้ทับศัพท์เป็น crossword แบบเอาอักษร
Tape peace tape ace yeah
เทปเอส
uh-huh uh-huh
โอเค นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้สำหรับใครที่ชอบแบบมา paint อะไรอย่างนี้นะ ก็มาได้นะครับ ต่อไปที่ผมจะไปก็คือช่วงของการกินแล้ว ที่นี่เขาก็จะมีอาหารบริการให้ด้วย เดี๋ยวไปดูว่าที่นี่มีอาหารอะไรบ้าง แล้วก็บรรยากาศข้างบนนะครับผม ดูวิวบรรยากาศแล้วก็ดนตรีสดด้วย เดี๋ยวไปดูนะครับ แล้วก็ได้เวลาอาหารของเราแล้ว มื้อเย็นวันนี้เราจะมาจบที่กุญแจประตูแจกัน
ต้นไม้ประตูแจกัน
<laughs> เอาใหม่
ดอกไม้ประตูแจกัน
เห็นไหมนะเมื่อกี้ประดังนะครับเราสั่งอาหารเรียบร้อยแล้ว ดอกไม้ประตูแจกันวิลเลจนะ ชื่อร้านนะ เอาใหม่นะโอเคผมสั่งเรียบร้อยแล้วครับไปเอาอาหารกัน อยู่รอนี่ stay here
อ่ะ เยอะๆอะไรอ่ะ
ออเดอร์ใช่ใช่มา yes
โอเค
together หมดเลยทั้งหมดเลย all together
ขอบคุณครับ
กับข้าวน่ากินว่ะ อันนี้สั่งมามีปีกไก่ทอด ยำวุ้นเส้นหมูสับนะครับตำไทย
อืม
ตำปูปลาร้า เอาอีกเอาอีก หมู ทอด
Why are you order so many food?
for you for you for you
Yeah, thank you, thank you.
for you for you
ไก่เหรอ
I order for you นะ everything
Thank you นะ
I know you like this and this one
อืม
ช็อกโกแลตอ่ะ
ส้มตำส้มตำ
ได้
แต่คนละแบบ
ตำปูปลาร้าตำไทย
อืม
ที่สั่งมาทั้งหมดนะครับมี
เผ็ดไหม
บอกอีกรอบไม่เผ็ดครับ ตำปูปลาร้าปีกไก่ทอดหมูยอทอดสามชั้นทอดตำไทยแล้วก็ยำวุ้นเส้นหมูสับ มีสไปซี่นิดหน่อยแต่อร่อยมาก
อืม
เฮ้ยแต่อา
อร่อย
หารดูเป็นความแบบ
อืม
คือตอนแรกคิดว่าอาหารมันจะเป็น feel แบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบอิตาเลียนอะอาหารแบบ
คาเฟ่อะ แม่
feel แบบ
คาเฟ่
อิตาเลียนเป็นคาเฟ่จ๋าๆเป็นสปาเกตตี้อะครับแต่พอมาได้พอมาเจอซุปนี่ซุปแรกผมเปลี่ยนความคิดเลยกลายเป็นแบบเขาผัด
ไม่อยู่ ค่อนข้าง contrast นะมัน contrast เลยนะ
เออใช่มันค่อนข้างแบบว่า
contrast กับบรรยากาศร้านนะ
ค่อนข้างแบบใช่ กลายเป็นแบบเป็น เนี่ยเป็นแบบอาหาร
Crispy.
อาหารคือ local เยี่ยมมี่สุดๆ
ไทยๆอ่ะ
อืม
แหม
so yummy เหรอ
คุณจะชอบมาก
So crispy.
เออมันกรอบไง
อืมปาสซักปาสซัก
แปลว่าอะไรปลาสักปลาสัก
กรอบเสียงเอฟเฟกต์แบบกรอบ
อ๋อ ASMR ไง
อืม ASMR.
โอ้ย
<laughs> Why อะไร
อร่อยมากเลย
ทำไม
นี่นะครับ แนะนำให้มาช่วง โอ้แต่แล้วแต่คนชอบแหละผมว่านะถ้าใครจะมาช่วงเช้าๆก็ได้นะครับแบบ บรรยากาศ แสงเช้าๆ ริมนานะครับก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าใครอยากจะมาช่วงเย็นๆแบบผมก็ได้นะครับช่วงเย็นๆนี่คือบรรยากาศดีมากมีดนตรีฟังสบายๆจริงๆเนี่ยจะมีดนตรีสดด้วยพี่เขากำลัง set up แล้วนะครับผมแล้วก็มาสั่งอาหารแบบนี้นะ อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย ก็จะได้กับที่นี่นะครับ คาเฟ่ ดอกไม้ ประตูแจกัน วิลเลจนครนนทบุรี
ขยาย
ไม่ไกลจากกรุงเทพขับรถมาชั่วโมงหนึ่ง
โดยประมาณ
ที่นี่นนทบุรี
นนทบุรี
ใช่ไหมอืม
เมื่อกี้แอบให้ทีมงานนะครับพี่เจนนะครับพี่ต้านะครับเขาชิมหมูทอดนะ อร่อยมากคือทุกคนแบบชอบหมูทอดมากชิมหรือยัง
อร่อย อร่อยมาก
กินยังกินสิ
อ๋อกิน
อร่อยมากนะเนี่ย
อร่อยอร่อยมาก
คือแบบว้าวไปเลยครับทุกคนกลายเป็นแบบเซอร์ไพรส์กับ บางทีมันต้องแอบเตรียมใจนิดนึงเนาะเวลามาคาเฟ่เนาะอาหารนะเราไม่รู้ว่า
ใช่ หน้าสวยแต่ว่ารสชาติไม่สวยนะบางที่สวยแต่รูป
อาจจะถูก ใช่จริงๆอาจจะใช่สวยแต่รูปเขาต้องแบบ
สวยแต่รูปจูบไม่หอม
ทำมาเพื่อแบบว่าให้คนที่ชอบถ่ายรูปนะ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อ่ะ
สายติดแกรม
รสชาติว่ากันอีกทีมันก็อร่อยแหละแต่อาจจะถูกใจใครถูกปากใครก็แล้วแต่ละกันแต่กลายเป็นว่าที่เนี่ย บรรยากาศอะไรใดๆอร่อย
อืม
บรรยากาศอะไรใดๆคือมันดีไปหมดเลยทุกคน และที่สำคัญนะมาร้านเปิดตั้งแต่9 โมงนะครับ คุณมานะครับคุณมา take view ทุ่งนา นะครับผม เสร็จปุ๊บคุณอยู่ได้ทั้งวันเลย คุณมีเวิร์กช็อปที่นี่มีกิจกรรมเวิร์กช็อปนะครับเนี่ยเป็นนักรีวิวละ เวิร์กช็อป ไม่ว่าจะเป็นระบายสีหมาอะไรไม่ว่าจะเป็นระบายสีจานเซรามิก พวกกระจกระบายสีคุกกี้นะครับผม นั่นนู่นนี่เวิร์กช็อปมีตรงนี้ด้วยมีกิจกรรมอีเวนท์ที่เป็นร้อยลูกปัดนะครับแต่ร้อยลูกปัดนี่อาจจะต้องมาวันเสาร์อาทิตย์นะมากันได้นะครับที่นี่นะครับคาเฟ่ดอกไม้ประตูแจกันวิลเลจนะครับที่นนทบุรีไม่ไกลจากกรุงเทพนั่งรถมาก็ชั่วโมงนิดๆก็ถึงเลย อร่อยไหม
เออ
เทปจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับติดตามกันให้ดีนะครับ Joy's Day ถนนแห่งการเดินทางนะครับผมเจอกันใหม่บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
เดี๋ยวขอกินก่อนนะบ๊ายบายเจอกันครับ
ยังครับ